เขาว่ากันว่าเสน่ห์ปลายจังหวะจะทำให้คนรักคนหลง วันนี้นางบีเลยมาโชว์ skill บาริสต้าชงเมนูสุดพิเศษไว้สำหรับมัดใจคุณแฟนกันสักหน่อย วันวาเลนไทน์นี้รับรองเลยว่าหวานกว่าน้ำตาล ก็คนชงนี่แหละค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกของเราเลยค่ะโกโก้เลเวอร์นะคะ เรามาดูส่วนผสมแรกกันเลยนะคะ ก็จะมีโกโก้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ต่อด้วยน้ำร้อนนะคะ เทเข้าไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆคนนะคะ คนจนกว่าตัวผงโกโก้ค่ะ จะไม่จับกันเป็นก้อน เราก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ เทเข้าไปเลย ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่เพิ่มความหวานได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนชงอะค่ะก็หวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ คนจนส่วนผสมได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมซอสนะคะ สตรอเบอรี่ของเราที่เราเอ่อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เทลงในแก้วได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่สตรอเบอรี่นะคะ ที่เราหั่นเต๋าไว้ใส่ได้เลย ถัดไปนะคะก็จะใส่เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะได้เป็นซอสสตรอเบอรี่ใส่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่หั่นเต๋านะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะใช้เป็นนมจืดใส่เข้าไปเลย เราอาจจะเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่เป็นซอสโกโก้ที่เราได้ผสมไว้เดี๋ยวเรามาเทเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้แล้วค่ะโกโก้เลเวอร์ สำหรับมัดใจแฟนนะคะ
น่ากินจังเลยอ่ะ
เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูสตรอเบอรี่มิลเชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก็จะมีเป็นไอศครีมวานิลานะคะ เราจะตักไอติมลงไปในเครื่องปั่น ULKA Blender ของเรานะคะ เครื่องปั่น ULKA Blender ของเรานะคะ สามารถปั่นได้ละเอียดแล้วก็สมูทตี้ได้มากๆเลยนะคะ ใบมีดนะคะของเรามีถึงหกแฉกกันเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปั่นของเราอะค่ะ เก็บเสียงมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะใส่เป็นสตรอเบอรี่อัดแข็งนะคะ แล้วก็เป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็นนมจืดนะคะ ปิดฝาได้เลย ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาปั่นกันเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ ไวมากเพราะว่าเขามีใบมีดถึงหกแฉกเลยค่ะ ว้าว ถัดไปเพิ่มความสวยงามนะคะ เราจะใส่เป็นวิปครีมนะคะ แล้วเราก็ท็อปปิ้งเพิ่มความสวยงามและเพิ่มความหวานด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เรียบร้อย หรือว่าถ้าแบบต้องการท็อปปิ้งไหนก็สามารถปรับตามความชอบได้เลยนะคะ เราก็ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่มิลค์เชคค่ะ เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูสตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดานะคะ ขั้นตอนการทำนะคะโซดาของเราเราจะใช้เครื่องทำโซดาเป็นโปรโซดาแม็กนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโซดาจะซ่าเท่าหวานใจคุณหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะจากน้ำเปล่าจะเป็นโซดาซ่าเท่าหวานใจคุณได้ยังไงเราก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวนะคะใส่เลยแล้วก็จะเป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะใส่ลงไปเลยคนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะทำโซดากับเครื่องโปรโซดาแม็กนะคะใส่เข้าไปเลยง่ายมากๆค่ะขั้นตอนการทำอะค่ะก็จะไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนะคะเราแค่ใช้มือเรากดหนึ่งทีหรือสองทีตามความซ่าที่คุณต้องการกดกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม รอเขามีเสียงก็อาจจะเพิ่มความซ่าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ได้แล้วค่ะโซดาจาก ULKA Pro Soda Max ขั้นตอนถัดไปนะคะก็จะเป็นใส่น้ำแข็งนะคะ นี่นะคะเทเข้าไปเลยเทลงไปเลยค่ะ
โอ้ยังสวยอ่ะโอ้สวยนะ
ว้าวต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ หวานใจต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะแต่ว่ามันจะซ่าเท่าคนทำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเปรี้ยวเท่าคนทำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดาจากโปรโซดาแม็กของเรานะคะเป็นไงคะซ่าเท่าหวานใจคุณหรือเปล่า เมนูถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนูมัทฉะโซเมตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะตีมัทฉะเอาไว้ก่อนนะคะ ใส่ผงมัทฉะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนเลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเดี๋ยวเราตีจนกว่าตัวผงมัทฉะจะเข้ากันดีกับน้ำร้อนนะคะถ้าใครมีแฟนก็ให้แฟนตีนะคะแต่ถ้าใครไม่มีแฟนก็ต้องตีเองนะคะ ตีคนเดียวมันเหงาอ่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะได้มัทฉะแบบนี้เลยขั้นตอนถัดไปนะคะก็จะเป็นการเตรียมน้ำส้มค่ะเดี๋ยวเราเอาแก้วใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มที่เราเตรียมไว้นะคะเทลงไปเลย มัทฉะนะคะที่เราเตรียมไว้เทลงได้เลย ต่อไปอะค่ะก็จะเป็นส้มที่เราหั่นเตรียมไว้แบบนี้เอาไว้ตกแต่ง เรียบร้อยค่ะมัทฉะโซเมตเอาไว้กินกับแฟน มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะคะเมนูสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะเดี๋ยวเรามาทำเป็นสมูทตี้สตรอเบอรี่กันก่อนนะคะเราจะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปค่ะ นมสดค่ะ โยเกิร์ตค่ะ ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็จะใช้เหมือนเดิมเลย ULKA Blender ของเราเรามาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะปั่นกันเลย เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนใส่ซอสไซรัปรองก้นแก้วของเรานะคะ เทลงไปเลย อาจจะตกแต่งได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย เทใส่ลงเลยค่ะ สุดท้ายนะคะก็ท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่สดที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับทั้ง ห้า เมนูเอาไว้ชงให้แฟนในวันวาเลนไทน์นี้เพื่อเพิ่มความหวานค่ะสำหรับใครที่สนใจสินค้าของทาง ULKA นะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรามีแอดมินพร้อมให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ Happy Valentine's Day นะคะ ขอให้มีความสุขกับแฟนนะคะ หวานๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ